สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดูงานบุกระเบื้องผนังนะครับ เป็นกระเบื้องผนังห้องน้ำนะครับ เป็นลายสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ มีเส้นร่องสีเทาเข้มนะครับ แล้วก็ตัดเอวด้วย กระเบื้องโมเสกสีดำนะครับ ที่เราตัดเอวให้นะครับ แล้วมาตัดเป็นล็อกนะครับ เป็นบล็อกของตัวช่อง shower หรือว่าช่องอาบน้ำนะครับ เราก็จะตัดเป็นช่องให้กับคุณแม่นะครับ เพื่อความสวยงามเล่นลูกเล่นนิดนึงนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศงานปูกระเบื้องนะครับ นี่พอน้องวัดขนาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะนำกระเบื้องมาปูนะครับ โดยทาปูนกาวนะครับย้ำว่าเป็นปูนกาว ทุกแผ่นนะครับ ถ้าเราใช้ปูนกาวในการปูก็จะเหนียวแน่นมั่นคงถาวรนะครับ ปูนกาวเราก็ใช้เกรดที่พรีเมียมหรือว่าเกรด A หน่อยนะครับ น้องก็จะปูไปที่ตัวแผ่นกระเบื้องนะครับ ปูให้เต็มนะครับ เป็นการปูเต็มนะครับ ถ้าปูแบบซาลาเปาเป็นจุดๆนี้ก็อาจจะเกิดการหลุดร่อนได้นะครับ พอทาปูนกาวเรียบร้อยแล้วก็นำมาบุที่ผนังแล้วก็เคาะให้ได้ระดับตามเส้นเชือกที่เราวางเอาไว้นะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กน้อยง่ายๆนะครับ จากช่างปูกระเบื้องที่เขาทำกันทั่วไปนะครับ เราจะใช้กิ๊บหนีบ นะครับ เพื่อเว้นร่องไว้ก็ได้ หรือจะใช้กิ๊บที่เป็นกิ๊บสำเร็จมาหนีบก็ได้เช่นกันนะครับ ทำตามจริตนิสัยของช่างแต่ละคนเลยนะครับ เทคนิคในการทำงานของช่างก็จะไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็จะบอกว่าทำอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนั้นนะครับ ช่างแต่ละชุดก็จะไม่เหมือนกันนะครับ นี่เป็นช่างของผมเองนะครับ โดยไม่ได้ว่าจ้างใครมาปูให้แต่อย่างใด เป็นช่างของน้องๆทีมงานที่อยู่กับเรา ทีมงานเราอยู่แล้วนะครับ นี่เป็นการปูกระเบื้องในห้องน้ำนะครับโซนนี้จะเป็นโซน shower นะครับ นี่ สวยงามเลยนะครับ ช่างเบลก็กำลังสกัดเพื่อที่จะทำการปูพื้นนะครับ ส่วนช่างตามนี้ก็จะทำการปูกระเบื้องอยู่ที่ ตัววงกบประตูนะครับแล้วก็เว้นช่องไว้เพื่อที่จะใส่ ตัวคิ้วกระเบื้องด้วยนะครับ พอปูผนังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาปูพื้นลำดับต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นผลงานของทีมงานของพวกเรานะครับ นี่ก็วัดเพื่อที่จะให้ได้แผ่นกระเบื้องที่ขนานกันนะครับ ฝากผลงานของผมและทีมงานไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามในช่องทางของเราจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทีมงานเราด้วยนะครับ